ที่คุณปิยวรรณค่ะจากพัทลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอพูดใต้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ไหม
พูดปากกลางมั่งพูดข้าหลวงมั่งตานานๆทีและพลือลาวหรอ
ให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วยเนาะ
แหลงข้าหลวงมั่งตา
อืม
หืม
ค่ะค่ะ
ลาต้าเหรอ
<laughs> ค่ะ
เอาตีปลาบ่ายใจเลยเอาตา
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะพอดี
เชิญเลยค่ะคุณป้า
ค่ะพอดีซื้อที่ดินไว้ห้อยห้องนึงค่ะมาแล้วก็ไม่ได้โอนมันเป็น
ครับ
สามรุ่นมาแล้วก็ไม่ได้โอน
อืม
อืม
ใน จะทำยังไงดีจะเดินดำเนินเรื่องไปตรงไหนก่อนจะไปตรงไหนดี
อ่าใครซื้อล่ะใครซื้อใครเป็นคนซื้อ
พอ ฉันเป็นคนซื้อค่ะ
ซื้อแล้วคนขายยังมีชีวิตอยู่ไหม
เป็นคนซื้อ ซื้อ มีค่ะเป็นว่าลูกเขาแล้วก็ เขามันเป็นซ้ำรุ่นมาแล้วไงก็ไม่ได้โอนกันมาตั้งแต่ซ้ำรุ่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะกี่รุ่นก็กี่รุ่นอ่ะคนซื้อแล้วมีสัญญาจะซื้อจะขายกันไหม
อืม
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีแล้วที่ดินห้องนั้นน่ะเราครอบครองอยู่แล้วหรือยัง
ค่ะฉันจ่ายเบี้ยไปแล้วประมาณ10 ปีได้แล้วซื้อทั้งไว้
เราไม่ได้เข้าไปทำบ้านทำช่องอะไรยังไม่อยู่เป็นที่ว่างเปล่าอยู่
ไม่ได้ทำอะไร ค่ะไม่ได้ทำอะไร
แล้วไม่มีสัญญาเช่าไม่มีสัญญาซื้อขาย
อืม ทำสัญญาแล้วตอนนั้นไปทำบันผู้ใหญ่แต่ว่ามันหายไปแล้ว ทำสัญญาซื้อขายกับบันผู้ใหญ่สิบันผู้ใหญ่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันก็
แล้ วทายาทของคนที่ขายให้เราเนี่ยคนขายก็ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ค่ะมีชีวิตอยู่
แล้วก็คำว่ารุ่นสามแล้วเนี่ยแสดงว่าคนขายเนี่ยโอนมาให้เป็นลูกหลานเขาแล้วใช่ไหม
ยังก็ไม่ได้โอนค่ะก็ไม่ได้โอนตั้ง
โฉนดอ่ะ
ไม่ได้โอนมาตั้งแต่รุ่นที่สามแล้วแหละ ตั้งแต่รุ่นยาก็แล้ว
โฉนดยังเป็นชื่อใครอยู่ตอนนี้
ก็ไม่ทราบจะเคยปอซื้อตอนนี้เป็นกล้องลูกเขา ตอนแรกอันเป็นแปลงเป็นที่ดินแปลงจินใหญ่แล้วก็ แบ่งลูกก็มารุ่นนึงแล้วนะแบ่งลูกมาแล้ว
แบ่งแยกแบ่งแยก
ลูกก็มาเสร็จซึ่งก็พอมารุ่นลูกก็อีกที่นึงนั้นซึ่งเขา
อืม ค่ะ
อืม
ก็ให้มาต่อซึ่งพอมารุ่นล้านเนี่ยตอนนี้เขาขายต่างคนต่างขายไปเสียแล้วแต่คือไม่เคยได้แบ่ง ไม่
อืม
อืมโอเคโอเคเอา
ไม่ได้ขายพอมารุ่นล้านเนี่ยเขาขายกันไปหมดแล้ว
งี้ เอาอย่างนี้
ค่ะ
เราซื้อกับใครเราไปคุยกับคนนั้น
ค่ะเคยคุยกับเขาแล้วแต่เขาบอกว่าเนี่ย แม่เขาไม่ได้โอนมาที่ก็ยายก็ไม่ได้โอนให้แม่ที่ก็เนี่ยไม่ได้โอนให้แม่ที่
ก็แสดงว่ายังอยู่กับคนที่ขายคุณนั่นแหละให้คนนั้นแหละโอน
อืม
เขาก็โอนไม่ได้เลยก็บอกแล้วเขาก็โอนไม่ได้ไม่ได้เป็นชื่อเขา
ก็ถูกไง
ค่ะ
มันจะต้องคนขายให้คุณน่ะยังมีชีวิตอยู่ไหม
คนติดขายใช่ไหม
ใช่
คนติดขายยังมีแต่ว่าเมย์เขาไม่มีแล้ว
อ๋อ คุณซื้อจากคุณซื้อคุณบอกชื่อว่าคนขายให้คุณชื่ออะไร
อืม
ชื่อเรียมค่ะชื่อเรียมไม่แน่ใจคือ ไม่รู้ชื่อนู้นก็ชื่อได้นะแต่ว่าเขาเรียกก็คือเด็กบ้านนั้นคือชื่อเรียมซึ่งเรียมเนียนลูกนางโซะซึ่งนางโซะอันตายไปแล้วซึ่งอันนี้นางโซะอันแต่เขาครอบครองดินชิ้นนี้อยู่นั้นเขาก็ไม่ได้โอนมาที่แม่ก็ไม่ได้โอนมาที่
โอเคโอเคโอเค มันจะเป็นชื่อใครก็เรื่องของเขา
ค่ะ
ให้รู้ว่าคุณซื้อจากใครไปทวงจากคนที่ขาย แล้วคนที่ขายบอกยังไม่ได้โอนมาจากคนตายคือนางเซาะที่เป็นแม่ของเรียมถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยหลักกฎหมายเนี่ย เรียมในฐานะที่เป็นทายาทของเซาะเรียมจะต้องไปตั้งผู้จัดการมรดกเพื่อโอนจากเซาะมาเป็นชื่อเรียมและพอเป็นชื่อเรียมเรียมก็ต้องมาโอนให้กับ คุณต่อไปครับ
ค่ะ
คุณต้องกลับไปถามคุณต้องคุยกลับไปที่คุยกับคนขายก่อน
อืม
อันนี้เคยคุยกับเขาเลยซึ่งเขาบอกว่า
เอาละจบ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 ตามเนี้ยได้แค่นี้ได้แค่นี้เรื่องคุณนะ
อืม
เรื่องคุณกลับไปคุยกับคนที่ขาย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อยังเป็นชื่อของแม่ที่ตายถ้าเป็นชื่อแม่ของตายคุณก็ต้องไปตั้งผู้จัดการมรดกแล้วก็พอศาลตั้งผู้จัดการมรดกเสร็จปั๊บก็มาโอนมาให้ฉันที่ฉันซื้อ
อืม
ก็แค่นั้นเองครับไม่ต้องไปที่ลูกของเลี้ยมอีกเดี๋ยวมันจะยุ่งไปหลายทอด ก็มาที่คุณได้เลย ดูที่ว่าใครเป็นผู้จัดการมรดกก็ให้ผู้จัดการมรดกก็โอนให้คุณในฐานะผู้ซื้อ ถ้าไม่บิดเบี้ยวกันก็ทำตามนี้
ค่ะ
หรืออีกทางหนึ่งป้องกันกันไว้ก่อน นะครับก็ชวนเลี้ยมไปพบที่บ้านผู้ใหญ่ที่เคยทำสัญญาไว้
อืม
เขียนสัญญากันไว้อีกทีหนึ่งกันเหนียวไว้ก่อน เผื่อว่าต่อไปเดี๋ยวเกิดเลี้ยมโอนไปให้ลูกและลูกปฏิเสธว่าโอ๊ยไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบเพราะ
ค่ะ
อืม
คุณเองก็ไม่มีหลักฐานเดี๋ยวจะยุ่งได้
ค่ะ นะคะ
ค่ะค่ะยังไม่เข้าใจแป๊บแป๊บ
แต่
ค่ะเรียมมันคนที่ชื่อเรียมแต่ฉันเจอจากเขาอันคนที่ชื่อเรียมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอันไม่ได้โอนมาแม่ก็ไม่โอนให้ที่ซึ่งอันนี้ซึ่งเขาซึ่งรุ่นแม่เขาอันรุ่นแม่เขาอันคือยายก็ไม่ได้โอนมาที่กันรุ่นแม่ก็ซึ่งมาแบ่งซึ่งพอตอนนี้ก็มาแบ่งละ
ตายกันหมดแล้วใช่ไหมรุ่นก็ตายกันไปหมดแล้วใช่ไหม
ขายไปหมดเลยอ่ะ
ถ้างั้นเรียมต้องจัดตั้งผู้จัดการมรดกครับจะรุ่นไหนมาก็ถ้ายังเป็นชื่อของยายเขาแม่เขาแล้วมาเรียมเป็นลูก
อืม อืม
ถูกไหมนี่รุ่นสามใช่ไหมเรียมอ่ะ
ก็ต้องไล่เนาะเออ
ค่ะรุ่นสามค่ะรุ่นสาม
งั้นเรียมเป็นทายาทของคนตายเรียมก็ตั้งผู้จัดการมรดกอย่างที่บอกครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ไปทำสัญญากับเรียมก่อนไปที่บ้านผู้ใหญ่ใหม่บอกสัญญาเดิมหายทำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันกันเหนียวไว้ก่อนเผื่อเกิดผิดพลาดกันขึ้นมานะเกิดเรียมตายนะจบเลยนะ
จ้ะ อืม
ค่ะ
ลูกหลานก็จะปฏิเสธก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบเลยจะยุ่ง อย่างน้อยก็แล้วพื้นที่ที่เราซื้อไว้เราครอบครองแล้วใช่ไหมตอนนี้
อ๋อตึงพอไปคุยกับเรียมพอไปคุยกับเรียมมัน
ตอบตรงคำถามก่อนตอบตรงคำถามก่อนอย่าไปเรื่องอื่นที่
ตอบให้ตรงคำถามก่อน
ค่ะ
ชอบออกนอกทางก่อนเข้ามาในทางก่อน
นะคะเออ
ที่เราซื้อไว้หนึ่งห้องเราครอบครองแล้วใช่หรือไม่
ค่ะ ค่ะ
กันรั้วกันแนวแสดงความเป็นเจ้าของไว้ก่อนอย่างน้อยเนี่ยนะถ้ามัน10
อืม
ปีเนี่ยยังพอเกิดโน่นผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยครอบครองปรปักษ์มันยังได้อยู่ทำอย่างที่ผมบอก
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ